มันกลับผมด้วยล่ะครับพี่น้อง หนูเคลียร์ผมกลับเลยครับ อุ้ยคักอีหลีครับ หนูตัวนี้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เกิดมาเพิ่งเคยพ่อครับเบิ่งติล่ะครับ <laughs> พูนครับ เห็นอยู่เนาะครับขาวๆครับ นี่ตัวสลัดตัวถมกลับผมครับ นี่ครับผมใส่อยู่นี่แล้วครับ ส่วนคลิปก่อนครับพี่น้อง เพิ่นเคลียร์ถมกลับผมเลย มามือนี่เสร็จผมครับ นี่ครับสายยังตึงเลยพี่น้อง สวัสดีครับ มาหาอยู่หากินยามเช้าอีกคือเก่าครับ เก็บกับดักหนูครับพี่น้อง หมายนี่ก็เป็นหมายเก่าครับ เคยได้โตไปแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาซ้ำอีกคือเก่าครับ ป๋าครับไปลุ้นน้ำกันครับ นี่แหละครับหมายครับ หมายนี่ก็ใส่สองหลังครับพี่น้อง หมายนี่ก็คลิปก่อนว่าท่านได้โตเลยครับ จังหวะผมมาสัมหมายครับ ก็หนูก็ยัง คือสิยังมีอยู่นะพี่น้อง ย้อนไปเห็นร่องรอยครับมันกินลำเข่าครับ ร่องรอยที่ผมใส่คลิปก่อนมันกินจนเกลี่ยงเลยพี่น้อง อู้ยเบิ่งทีละครับหลังเลยครับ นี่พี่น้อง อู้ย กินเบิดเกลี่ยงคือกันครับแต่ว่ากลับบ่ลั่น โอ้ย นี่ครับร่องรอยเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับ มื้อนี้มาทำงานนี่คือเก่าครับ พูนครับทางในอู้ย ยังหลายเลยพี่น้องร่องรอยเพิ่นครับ คือสิใหญ่แห้งครับหนูตัวนี้ นี่แหละครับหู้เพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง อู้ย พูดครับ เป็นหู้ไปทางพูนครับเป็นทางเพิ่น มานี่ครับ โอ้ก็เสียดายแห้งพี่น้องบ่ทำงานนี่คือเก่าครับ มาครับหลุดอีกหลังครับ พูนครับอีกหลังหนึ่งก็อยู่พูนครับพี่น้อง ใส่บ่ได้ห่างกันเนาะครับ ทำงานบ่หลังนี่ อู้หลังนี่ครับลั่นครับพี่น้อง นาน ได้การเลยครับพี่น้องครับ ใส่ยักงามเลย เบิ้งเบิ้ง นานตัวงามอีหลีครับ ใส่ใหญ่เลยพี่น้อง ได้การอยู่ครับเสาเนี่ยครับพี่น้อง พ่อของใหญ่อีกแล้วครับ มันหมานครับมันหมานครับ หมายเนี่ยว่าแต่สิบ่ได้โตมันครับพี่น้อง ได้แล้วครับ ใส่ยังงามอีกคือเก่าครับพี่น้อง ไปครับ ไปอีกไม้ครับเป็นไม้ขอบสระครับพี่น้องเป็นไม้เก่าอีกคือกันครับ นี่แหละครับก็มาหอดอีกไม้แล้วครับพี่น้อง เป็นไม้ข้างสระครับ อยู่นี่ผมก็ใส่หลายอยู่ครับเหมือนนี่ จัดอย่างหลายเลยพี่น้อง ไปครับเป็นหลุนลังแหลกกันครับ ลังแหลกผมก็ใส่อยู่ไม้เก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับข้างขอบสระนี่แหละครับ อู้บ่ได้หลุนแล้วครับพี่น้องหลังแหลกครับ เบิ่งตีละครับ หลั่นบ่ถึกพี่น้อง อือ นี่ครับผมใส่อยู่นี่แหละครับ พูดหู้เพิ่น โอ้ยหลั่นกันหลั่นบ่ถึกอีกพี่น้องเอ้ย จังไดเนาะจังสิ หรือหนูซิ่งเล่นก่อนบ่พี่น้อง หนูซิ่งเข่าก่อนบ่ ป้าครับ เก็บก่อนพี่น้องจะไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับหลังที่สองของไม้นี่ครับพี่น้อง อู้บ่ทำงานเลยครับ เบิ่งตีละครับ มีหลองลอยกินอยู่ครับพี่น้อง หลองลอยกินข้างๆครับ ไปครับพี่น้องเก็บก่อนครับ ไม้นี่ผมก็ใส่เจ็ดหลังครับพี่น้องทั้งเบิดครับ <laughs> สองหลังเลยครับ บ่ได้โตครับพี่น้อง นี่ครับมาอีกหลังครับ หลังที่สามครับ อู้หลังที่สามเบิ่งทีละพี่น้อง มาทำงานนี่คือกันครับ นี่ครับ กินล้ำเข่าเบิดเกี่ยงเลยพี่น้อง อู้กลับบอลหลันเลย โอ้ นี่ครับมีแต่หลงลอยหลงลอยเพิ่นหากินครับพี่น้อง มันกัดต้นหญ้าต้นอันนี้เต็มเลยครับ ไม่ได้โตคือเก่าครับหลังที่สามครับ เก็บครับ ไปลุ้นกันต่อหลังที่สี่ครับ นี่ครับหลังที่สี่อยู่ข้างสระเลยพี่น้อง อู้แนมไปก็คือเก่าเลยครับหลังที่สี่พี่น้อง มันมีร่องรอยกินพอหน่อยเลยครับเบิ่งทีละครับ ไม้นี่เป็นแต่หนูยังอยู่อยู่นะพี่น้อง ผมเลยสัมไม้ครับ เป็นตะมีโตแห้งครับ แต่ว่าก็เงียบเลย ไม้ก็ยังงามเด้พี่น้อง ร่องรอยที่ผมใส่ส่งคลิปก่อนๆยังมีร่องรอยกินอยู่พี่น้อง ส่งคลิปก่อนๆส่วนครับ ก็เลยมาสัม เงียบคือเก่า เนี่ยแหละครับมาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ยังอีกสามหลังครับหมายนี่ครับ ทั้งเบิดเจ็ดหลัง สิประมาณให้พ่อโตบ่ นี่ครับนี่ครับ หลังที่ ที่หาเนาะพี่น้อง ใช่ล่ะ นานเด้พี่น้องหลังที่หาครับพูนครับ เห็นว่าครับขาวๆพูนพี่น้อง อือพูนครับ เฮ้ยได้การเลยพี่น้องหลังที่หาครับ เก็บครับ มันหมานครับมันหมานครับ แต้มสองมาเลยเด้อพี่น้อง <laughs> สามพลังบวกทำงานนี่คือเก่าครับ ไม้นี่ครับพี่น้องไม้เก่าๆครับ สองแต้มแล้วครับ นี่ครับอีกหลังอยู่นี่ครับพี่น้อง ทำงานบ่สามพลังบวก ทำงานบ่ โอ้คือเก่าครับหลังนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> มีหลองรอยกินอยู่ครับ แต่ว่ากลับบ่หลัน นี่ครับหลองรอยหนูครับ บ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง ก็ยังหลังสุดท้ายของไม้ครับพี่น้อง เป็นหลังที่เก่าครับหลังสุดท้ายครับของไม้ครับ มองนี่ก็เป็นไม้เก่าคลิปก่อนๆพุ่นแล้วครับพี่น้อง มองนี่ได้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง มือนี่จังไหน ใช่ล่ะ แล้วใช่ล่ะ พูนเด้พี่น้องทำงานนี่คือเก่าครับไม้นี่ครับ พูนครับขาวๆครับ มันหมานครับมันหมาน ไม้นี่ทั้งเบิร์ดใส่อยู่เจ็ดหลังครับพี่น้อง ได้มาสองตัวครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับเจ็ดหลังได้สองตัวพี่น้องไม้นี่ครับ ก็ร่วมทั้งเบิร์ดเป็นจักหลังเลยพ่อพี่น้อง ก็ร่วมทั้งเบิร์ดเป็นเก้าหลังเลยครับ ก็ยังอีกหลังเดียวครับพี่น้อง เป็นไม้ข่างสาครับ เป็นหลุดน้ำกันครับ ไม้ผุนสิทำงานให้บ่ครับ นี่ครับหลังสุดท้ายของไม้นี่ครับพี่น้อง พูนครับสิอยูมองพูนครับ ไม้นี่หนูฉลาดแห้งครับ ที่ว่าคลิปก้อนพูนครับพี่น้อง ที่เคลียร์ถมกับผมครับ <laughs> มาเบิ้งมือนี่ครับ สิแก่มือได้บ่ครับพี่น้องกับกับหลังหนึ่งครับ ไปครับ ตื่นน้ำกันครับ แต่ว่าแนมไปคือจังบ่เห็นกับครับพี่น้อง หญ้าที่ผมคุ้มกับไว้ก็หายครับนี่ มุนอยู่ครับ หญ้าสิตกลงมาครับพี่น้อง กับก็บ่เห็นครับ เอาเอาเอา ลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกันครับ ได้การบ่ได้การบ่ ได้การบ่ได้การบ่ อู้เห็นแล้วครับพี่น้อง พูนครับ เห็นอยู่เนาะครับขาวๆครับ นี่ตัวสลัดตัวถมกับผมครับ นี่ครับผมใส่อยู่นี่แหล้วครับ ส่วนคลิปก่อนครับพี่น้อง เพิ่นเคลียร์ถมกับผมเลย มามือนี่เสร็จผมครับ นี่ครับสายยังตึงเลยพี่น้อง อืม ได้การเลยครับ นี่แหละครับ ผลงานเสาร์นี้ครับพี่น้อง ได้สีแต้มยังงามเลยครับ มือนี้ก็มานี่คือเก่าครับพี่น้องสีแต้มอยู่ครับ สามพลังบวกมือนี้ก็ทำงานดีคือกันครับ บ่ผิดหวังเลยครับพี่น้อง หมายสุดท้ายแก่มือสำเร็จอยู่ครับ หมายข่างสานี่ครับพี่น้องส่งคลิปก่อนๆพุ่น เพิ่นถมกับผมครับ เพิ่นเขี่ยดินถมกับผมครับพี่น้อง มามือนี้แก่มือสำเร็จครับ คลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ป้านาอาอีกคือเก่าครับ ป้าครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ มันหมานครับมันหมานครับ